อัปเดตเรื่องราวข่าวสาร ประเด็นดราม่าที่น่าสนใจกันได้ที่นี่ครับ เมื่อลาวโยนความผิดให้ไทย เพราะไทยทำให้ลาวขาดแคลนน้ำมัน เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร มารับชมรับฟังกันได้เลยครับ ล่าสุดรัฐวิสาหกิจน้ำมันเชื้อเพลิงลาว ได้ออกมาชี้แจงถึงสาเหตุที่ขาดแคลนน้ำมันดีเซลในปั๊มน้ำมันของสปป.ลาว โดยได้ชี้แจงว่าสปป.ลาวมีการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงที่เพิ่มขึ้นตลอด ในระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา ตามอัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจ แหล่งที่มาของน้ำมันมาจากโรงกลั่นน้ำมันภายในประเทศ ประเทศไทย veitnam ปัจจุบันโรงกลั่นน้ำมันประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นแหล่งสำคัญของสปป.ลาว ได้มีการปิดบางสายการผลิตชั่วคราวกระทันหัน เพื่อปรับปรุงการผลิตยกระดับมาตรฐานน้ำมันเชื้อเพลิง ซึ่งคาดว่าจะสามารถกลับมาผลิตได้ตามปกติในปลายเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ การปิดบางสายการผลิตกระทันหันนั้น ได้ทำให้การส่งออกน้ำมันเชื้อเพลิงในประเทศข้างๆลดลง และขายในราคาน้ำมันที่สูงขึ้น และน้ำมันสำรองในปั๊มไม่เพียงพอ โดยเฉพาะน้ำมันดีเซล ปั๊มน้ำมันบางแห่งจึงติดป้ายว่าปิดการบริการน้ำมันดีเซล ทำให้เห็นว่ามีรถต่อแถวยาวไปใช้บริการที่ปั๊มอื่นแทน และสังคมมีความกังวลว่าจะเกิดปัญหาการขาดแคลนน้ำมันเป็นวงกว้างขึ้น เหมือนเหตุการณ์ในปีที่ผ่านมาล่าสุด สื่อภาคภาษาอังกฤษของสปป.ลาวที่ชื่อว่า The Laotian Times โรงกลั่นน้ำมันในประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศไทย ซึ่งเป็นซัพพลายน้ำมันเชื้อเพลิงที่สำคัญของสปป.ลาว ได้ระงับสายการผลิตชั่วคราว เพื่อยกระดับมาตรฐานการผลิต ส่งผลให้การขนส่งน้ำมันมาในประเทศลาวลดลง ส่งผลกระทบถึงราคาน้ำมันเชื้อเพลิงในลาวสูงขึ้น และมีการขาดแคลนน้ำมันในสปป.ลาวโดยเฉพาะน้ำมันดีเซล โดยไทยนั้นได้ระงับการส่งออกน้ำมันดีเซลให้กับผู้ค้าชั่วคราวในระหว่างการบำรุงรักษาหน่วยกลั่น น้ำมันดิบเพื่อการป้องกันการขาดแคลนน้ำมันในท้องถิ่น จากการชี้แจงของรัฐวิสาหกิจเชื้อเพลิงลาว โดยคนลาวได้กล่าวว่า ถ้าหากไทยไม่ส่งน้ำมันมาให้ลาว ลาวจะไม่เดือดร้อนหรือจะไม่อดตายหรอ ขนาดแค่ไทยมีการปรับปรุงปิดชั่วคราว ทำให้ลาวนั้นโกลาหลขนาดนี้ ซึ่งภายหลังนะครับ ที่คลิปวิดีโอดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกนะครับ คอมเมนต์ว่า ปั๊มน้ำมันนอกเมืองยังไม่ขึ้นป้ายน้ำมันหมดเลย ไปซื้อใส่รถไถนาเกือบทุกวัน ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ลาวมีเงินหรือเปล่า ถ้ามีเงินน่ะก็ซื้อจากประเทศอื่นก็ได้ ไม่จำเป็นต้องซื้อจากไทยค่ะ เพราะถ้าลาวคิดว่าไทยไม่สามารถส่งน้ำมันให้ได้ ไปซื้อที่อื่นค่ะ การปิดปรับปรุงเขาแจ้งล่วงหน้านะคะ ลาวเงินเยอะก็ไปซื้อที่อื่นก็ได้ หรือว่า ไม่มีประเทศใดเขาให้ติดหนี้แล้ว คิดคิดค่ะ ลาวน่ะ ไม่มีเงินไปซื้อหรือเปล่า ทำไมต้องรอไทย ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ผมว่าดีออกที่ไทยขายน้ำมันให้ลาวยากลำบากหน่อยน่ะ ต้องรอให้เจอวิกฤตขาดแคลนน้ำมัน ค่อยขายน้ำมันให้ลาว ค่อยส่งให้ลาวนะ เป็นอย่างนี้บ่อยๆน่ะ ผมว่าดีออกเศรษฐกิจลาวก็จะค่อยๆชะงักเป็นอุปสรรคในการพัฒนาประเทศดี ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าโทษทุกคนยกเว้นโทษตัวเอง ประเทศนี้เรื่องมากจริงๆ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าน้ำมันไทยเยอะแยะ ไม่มีเงินมาซื้อเอง น้ำมัน veitnam จีนก็มี ไม่ไปซื้อล่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ คือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคิดเห็นชาวลาว หลังเห็นคนไทยช่วยเหลือเด็กลาว ในภารกิจด่วน ส่งเด็ก เจ็ด เดือน เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรมารับชมรับฟังกันได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากทางช่อง YouTube One to Tell ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอดังกล่าว ซึ่งมีเนื้อหาดังนี้ครับ โครงการรักษาหัวใจเด็กข้ามโขง เป็นโครงการระหว่างลาวกับไทย ได้ริเริ่มเมื่อ สิบสาม ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นการร่วมมือกันระหว่างทั้งภาคเอกชนและภาครัฐของทั้งสองประเทศลาวและไทย เพื่อให้ทีมแพทย์ทั้งสองชาติ ร่วมมือกันตรวจคัดกรองเพื่อนำผู้ป่วย ผู้ป่วยเด็ก โรคหัวใจจากสปป.ลาว ให้ได้รับการรักษาที่ประเทศไทย และเพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรทางการแพทย์ ด้านการผ่าตัดหัวใจในสปป.ลาว อีกทั้งส่งเสริมความร่วมมือในการรักษาโรคหัวใจเด็กในสปป.ลาว อย่างยั่งยืน ผู้ป่วยเด็กโรคหัวใจจากสปป.ลาวให้ได้รับการรักษาที่ประเทศไทย และเพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรทางการแพทย์ ด้านการผ่าตัดหัวใจเด็กในสปป.ลาว อีกทั้งส่งเสริมความร่วมมือในการรักษาหัวใจเด็กในสปป.ลาวอย่างยั่งยืน คณะแพทย์จากไทยและสปป.ลาวในโครงการรักหัวใจเด็กข้ามโขง ร่วมออกหน่วยคัดกรองเด็กที่ป่วยเป็นโรคหัวใจจากประเทศลาวจำนวน เก้าสิบสอง คน ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกระหว่าง สิบสามถึงสิบสี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม ณ โรงพยาบาลมโหสถ นครหลวงเวียงจันทร์ ซึ่งภายหลังจากนี้จะมีการทยอยส่งผู้ป่วยที่ผ่านการคัดกรองจำนวน สามสิบเจ็ด ราย ไปผ่าตัดรักษาที่ประเทศไทย โดยไม่มีค่าใช้จ่าย โดยในเด็ก สามสิบเจ็ด คนนั้น มีหนึ่งในนั้นเด็กอายุ เจ็ด เดือน ก็ได้ถูกส่งตัวไปผ่าตัดหัวใจที่โรงพยาบาลหนองคาย แต่อาการของเด็กค่อนข้างหนัก จึงได้ตัดสินใจส่งตัวเด็กไปที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เพื่อเปลี่ยนถ่ายอวัยวะหัวใจ แต่ว่ามีเวลาค่อนข้างจำกัด รถที่นำส่งตัวจะไปส่งนั้นต้องใช้ความเร็วสูงเท่าที่จะทำได้ เนื่องจากว่าอาการของเด็กไม่ค่อยดี ระยะทางกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร ออกเดินทางตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที การนำตัวเด็กน้อย ส่งในครั้งนี้มีขบวนรถตำรวจคอยอำนวยความสะดวกตลอดเส้นทาง และไปถึงโรงพยาบาลเวลา สิบสามนาฬิกาสิบแปดนาที ซึ่งใช้เวลาเดินทางทั้งหมด หก ชั่วโมง และในปัจจุบันนั้นเด็กน้อยก็ได้รับการเปลี่ยนถ่ายอวัยวะหัวใจและพ้นขีดอันตรายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าภารกิจในครั้งนี้เด็กน้อยต้องได้รับการผ่าตัดก่อนเวลา สิบสี่นาฬิกา ทำให้คนลาวรู้สึกประทับใจในการช่วยเหลือในครั้งนี้ ขอชมเชยตำรวจไทยด้วย ที่ช่วยเปิดทางถนนให้คนไทยหลายภาคส่วนร่วมมือกันร่วมใจกันสุดๆในการช่วยเหลือเด็กน้อยชาวลาว ขอบใจคนไทยที่ทำความดี ประเทศเพื่อนบ้านเรา ชาวลาวทุกคนควรสำนึก ซึ่งภายหลังนะครับ ที่คลิปวิดีโอดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกนะครับ คอมเมนต์ว่าไทยช่วยเพื่อนมนุษย์ทุกชนชาติได้ แม้มันจะจ้องแว้งกัดไทยก็ยังช่วย ไทยมีภูมิศาสตร์ที่ดีมาก แต่ข้อเสียคือถูกล้อมรอบด้วยประเทศด้อยพัฒนาทั้งเศรษฐกิจและความคิด ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ผมคนไทยเห็นข่าวนี้แล้ว ยังน้ำตาไหลครับ ขอให้หนูน้อยจงโชคดีและหายโดยเร็วนะครับ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า บางวันก็ออกมาด่า บางวันก็ออกมาชื่นชม โอ้ย หลายอารมณ์แท้คนลาวนี่ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า จำได้เสมอซีเกมที่ลาว ไทยแข่งขันกีฬากับชาติไหนก็ตาม ลาวจะเชียร์ฝั่งตรงข้ามทุกครั้ง ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ คือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ